สบายดีจ้ามันนี่กุ้งหน่อยแม่คั่วโตหน่อยสิพาเห็ดพัดมีสูกินเนาะพัดมีใส่พักรวมมิดเมนูนี่เห็ดยำได้กระแสบจ้าเมนูลานหมักเนาะพัดมีเสินมีว่ายๆใส่พักเริ่มจากดังไฟไปก่อนคัวหนอ,อกบานได้พี่น้องเวทีกับสีโคกโแน่นจักหน่อยคนโตเนาะ เรื่องขัวมันแขบนะก็เลยเอามาดังยู่เนาะมันจะแจงเนาะจ้าดังไฟบุดเอาควนๆนะจักหน่อยมันเริ่มกันเลยข้างหมอข้างหมอแล้วกะ ลวกพักเนาะเอาพักลงมาตกมาลวกสักก่อนเพื่อบรหยพักมันไม่กินคิ้วเหนนะบริพัดโหลดต้องลวกสักก่อนเอาพักมาลวก,ลวก,กนะลวกเล็กน้อยนะบอลวกเฮงเนาะลวกใส่กับเส้นเมี่ี่เลยเส้นมีไ่ไวๆสองหอ่อ กินสามคนนะ่ะกินแมในร้านหล้กก็กุ้งหน่อยกินสามคนแต่มันมุนเหลือในทงกุ้งหลอกกะหยำเหลียสุดแซบมั่นมั่นดีนะมีดิบเคยกินมีดิบในมักๆมักลจ้าหลวกพ่อปามานะบตองหลวให้มันเละหลวกพ่อเสียนซุกเพื่อถาเสียนซุก่ะกับผ้าเบาิ้งบอลจักหน่อย จาซุกแล้วบนสีเอาออกจากน้ำได้เลยหนึ่งส่วนขึ้นส่วนขึ้นเมนูนี่แซ่บได้กินยำได้ก็แซ่บโดนๆเห็ดกินเธอนหนึ่งเนาะภักรวม วิตามินโปรตีนจ้าใส่ไข่ได้กงหน่อยสิพัดใส่ไข่สองหน่วยบริส่หมูฟซับเพราะว่ามูมันยังแข็งอยู่นะใส่ไข่เลยแหละง่ายๆพัดกินแบบง่ายๆตีไข่ใส่สองหน่วยสองหน่วยหรือว่าสองฟองจ้าได้แหละกับข้างหมอต่อหมอ หมอตกเกาวานั่นหละนำถอกนำหอดออกถอกนำหลวงพักออกจักชิบเตรียมพัดบใส่น้ำมันลงไปเงียเง,งี้ยงไห้น้ำมันมันทัวหมอกระทะเพื่อปล่อยมันตีดหมอนะจากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า กุ้งนราจะทอดไข่จนสุกซะก่อนเนาะบัวเปล่าเอาเสียนหรือพักลงเพราะว่าบัาอยากให้มันเสียนมันแฉะนะอยากให้มันแบบพัดแบบแ,บบแห้งๆแหลแต่กินไข่เป็นตอนๆบัอยากให้ไข่เลี่ยกับเสี่ยเรี่ยไรนะจ้าพัดไข่งามๆเลยทอดไข่เจียวไข่ให้มันงาม ซุกๆเลยเนาะแล้วก็กระสีตัดเป็นตอนตอนอ่านคับพี่หรือว่าบวงจองนี่แหละซับซับซับซ่บมันเป็นตอนตอนนะพอดีข้างพอดีข้างเลยนะหอมหอม แจากน่นก็เอากระเทียมใส่เลยกระเทียมที่กุุงหน่อยตำไปแล้วเนาะอัน,นเอาลงไปพักไปพัดแห่กระเทียมพร้อมจัดหน่อยใครเป็นตอนๆแบบนี้นะเวลากินมันจังเต็มปากเต็มคำดีเอาเครื่องลงเลยบาดเสียงพักที่ห้าหลวกไหวเรียบร้อย ก็ปรุงด้วยซอสหมักเลนหมักเขือเทศเนาะแล้วก็ซอสพริพกใไซาย,ยางละหน่อยคุณหน่อยสิบ่เอารสชาติเข้มข้นเนาะสิเอาแบบบ่เข้มข้นร้ายเห็นไะหบ่ใส่เครื่องปรุงร้ายนี่ฮะใส่เครื่องปรุงมีผงปรุงรสมีแล้ก็เอาลงไปเลยมีพ,มพริกมีผร่องของรสตามด้วยแมกกี้หน,หน่อยนึงพริกไทยลงไปน้ำตาลน,นิดหน่อย จักหน่อยแล้วก็คนเละคนเละถ้าสีบุพพาิงนะเพราะว่าหยาดเสศนเละน,นะทอดอันให้เครื่องปรุงเข้าละลายดีแหละกระโปรงได้เลยเพราะว่าเสียเห้ากับพักเข้าหลวกดซุกอยู่เลยนะแต่เวลาเสิร์ฟจ้านนี้หอมวหวยหวยหลวัดสตกลมกลมมาเดินมาแสบๆสบน้ำกันจ้า บรรยากาศห่อนอนอ่ะมามามา,มาพัดมีใส่ไข่พัดเส้นมีวัยว้ยที่ไหนว่ากุ้งไหนว่ปะปุถอที่ไหนวะอันมาม่าเพื่อนวะ <c oughs> มันโบเมนมาม่ามันเส้นมีอันานประกาศได้ในช่องมีนะเ <c oughs> ขาเขียนว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไ <c oughs> <c oughs> วัยวัยก <c oughs> ตูงเลยล็อตฟรี ใจ,ใจพักรวมเม็ดถักรวมไม่ทิบทูค่ะปูเป็นักทีบปเป็นอะไรบ้างอาะบ้างอืมอะไ ใช่ป่ะปะวะไม่ใช่กินเหมือนก็อยากห็นใยืยดไปแค่ไหนครับทุกคนแคบ บอกขีจ้ากีหอนบลอกขีแต่ว่นาไทยเอิ้นยังอีกแปดเอิ้นบอกขัีบพิบ่กคือกันต้นนเป็นหน้าก็เอื้อนมาก็ดีก็ดีอืมจะ ลูกเาลูกมักเมส์ซจ้ะเสือเปืิอนบ้าแหละต้องกินทั้งปอนดนหอยม่ยานงนะ อ่ะตั้งหอนเกี่ยนตั้งห่อนอากาศทังหอนไฟผสนได้มาเน่ย

กรกลัมปีไม่กวงตุงน้ำพอแล้วป่ะ Thank <laughs> 嗯给 <Yeah. S 2>、yeah.

Falou!